กราบสบายดีพี่น้องกราบสบกราบสบายดีเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับดาวเฮืองคือเก่าเด้อพี่น้อง กระเป๋ามาใหม่พี่น้องเลยมาเลือกมาซื้อได้เลยเด้อพี่น้องเด้อมีหลายแบบให้เลือก มื้อนี้ก็ได้คนมาขายเครื่องซอยพี่น้องเอ้ย คนขายเครื่องซอยก็หิวข้าวพี่น้องเอ้ย เป็นไรเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวเปียกพี่น้อง บ่อยากหักบ่มีอาหารอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยอาหารแบบมีแต่อาหารแห้งเพิ่นก็เลยบ่อยากกิน สิออกไปซื้ออยู่นอกกะพอกระเทิน เป็นไดลงมาขายเครื่องซอยภรรยา ม่วนบ่หรือว่าเมื่อย
กินข้าว
ลงมากินข้าวพี่น้องเอ้ย บ่ลงมาขายเครื่องซอยดอก
ฮะ
หวยทางนี้คือมากินต่างหาก กินคนละแจวอ่ะ ปิ้งตับ คือบ่ซื้อลูกชิ้นนำคันอยากกินลูกชิ้นนะ เออ อิ่มอยู่บ่เลยบ่อิ่มแล้วไปซื้อเอาอีกเขานะ บ่อิ่มแล้วไปซื้อเขาอีก กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ขายดีคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขายดีคือเก่า บางคนว่าเฮืองหมุนกล่องไว้โพดเนาะเฮืองกะขอโทษขออภัยนำเด้อ มีหยังบ่อันนั้นกะคอมเมนต์มาได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮืองว่าสิเฮ็ดคลิปแกล้งบ่ไก่พี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่า เอฟ ซี เพิ่นสิพร้อมบ่หั้นนะ เฮืองกะอยากถามเบิ่งเนาะคันว่าบ่ให้เฮ็ดเฮืองกะสิบ่เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย คันคำเห็นว่าบ่เฮ็ดหลายกว่าเฮ็ดนะเฮืองก็สิบ่เฮ็ด เป็นได้ป้า คนก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็เงียบอยู่ อุดหนุนได้เด้อพี่น้อง มักแบบใดรุ่นใดกะ มาอุดหนุนได้เด้อ มื้อนี้ก็ขายเครื่องคือเก่าพี่น้องเอ้ย เงียบๆประมาณนี้แหละพี่น้อง สีขาวสินพี่น้องเอ้ย มีหลายแบบแล้วก็มีพวก
ข้าว
พวกกระเป๋าคือเก่า
ข้าว ให้ค่าแรงข่อยเท่าไรมื้อนี้
ฮะ
ให้ค่าแรงข่อยเท่าไรมื้อนี้
ให้ค่าแรงเจ้าเป็นอันนะซะ เป็นคำเว้าซะเนาะ
โอ้ย
โอ้ยสิลำบ่
อัน ข้าวบาทก็ได้ข้าวบาทก็ได้
เจ้าดิ เจ้าดิให้ค่าแรงข่อยเท่าใด ฮะเจ้าได้ให้ค่าแรงข่อยเท่าใดเอ๊ะมื้อละหกร้อยบ่
ให้เป็นดอกก็ได้
หรือเจ็ดร้อย บ่อยากได้เป็นดอกอยากได้เป็นกันค่าแห้ง <laughs> เป็นไดอาหาร อร่อยบ่
หิวนำเลยล่ะ
หิวพี่น้องเอ้ยหิวค่ะ
ขายเครื่องดีโพดพี่น้อง
อืมขายดีแท้เนาะ
จนบ่มีเวลาถ่ายคลิป
แม่นสิถ่ายกับพ่อกระเทินหั้นนะแบบ มันแบบ
ทำถ่ายบัดเสียลูกค้า
มันมันบ่ฮู้ว่าคนมายามใดหั้นนะแบบเธอก็ได้อนาทายเพราะว่าจึงได้มีคลิปลงเนาะพอได้ทักทายกับท่านผู้ชมเพิ่นเท่านั้นแหละ คันลงคลิปบ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
หน่อย
วันที่ห้าพี่น้องเอ้ยน้องสาวเพิ่นก็สิได้ ออกเลยเนาะประมาณวันที่แปดในอีกสองสามมื้อพี่น้องเอ้ย มีคนถามว่าเครื่องไล่เพิ่นออกบ่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นออกเองเด้อเพิ่นอยากออกไปหาแบบเวียกที่มันแบบได้เงินหลายกว่านี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็อยากเทื่อกับเพิ่นก็สิไปอยู่นำแฟนเพิ่นบ่หรือว่าแนวใดเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเพิ่นดอกแต่ว่าเพิ่นอยากออกก็ให้เพิ่นออกบ่ว่าแนวใดดอกเนาะเฮาก็หาผู้ใหม่แม่นแหละ
อ่า บ่ว่ากันพี่น้อง เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนาะไผก็ต้องแบบอยากได้หลายอยากมีแบบเอาตัวรอดนะฮะพี่น้องบ่ว่าไผเนาะ เศรษฐกิจแบบนี้ไผก็อยากได้เงินเท่านั้นแหละ
แม่น ก็ ก็แม่นอยู่บางเทื่อเฮาก็ได้เงินหลายอยู่แต่ละมื้อแต่ว่าเฮาผัดค่าใช้จ่ายเฮาก็หลายหั้นนะเฮาก็สิเพิ่มให้หลายมันก็เป็นไปบ่ได้หั้นนะเนาะเพื่อจะ แบบสิอยากได้หลายนั่นนี่มันก็เป็นไปบ่ได้หั้นนะเฮาก็หลายแนวจ่าย เพราะว่ากินอยู่เฮาก็ซื้อให้กินหมดหั้นนะพี่น้องเอ้ย สิมาแจ้งข่าวดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ ข่าวดียังเฮ้ย
ข่าวดีก็คือแบบว่า ผู้ใดอยากมาสมัครงานกินนำอยู่นำนอนนำ สิให้สิให้ดาวเรืองนอนข้างนอก
เอ้
ให้พนักงานนอนใน
ย กล้าเยอะ กล้าหรือบ่กล้า บอกมาคำเดียวว่ากล้าหรือบ่กล้า คำบ่ตอบแต่นี่สงสัยบ่กล้าพี่น้องเอ้ย อย่าเว้านะขนาดเจ้านี่ยังหึงหวงข่อยสิตายเลยเจ้านะอุ้ย แม่นบ่ สิมาแจ้งข่าวดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่เด้เด้ แจ้งข่าวดียัง จะสิมาหมั่นข่อยบ่ เอามาแหวนนะ สิมาหมั่นข่อยบ่มีแหวนอยู่สิมาหมั่นข่อยนะ
ไปเอาเกี่ยวเขาพี่น้อง
โอ้ยเฮาสิมีอยู่บ่ กราบสบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อสิมาแจ้งข่าวดีพี่น้องเอ้ย จ๊ะเอ เอาบอกพี่น้องได้ไหมแจ้งข่าวดีนะ
อ่าแล้วเกี่ยวข้าวพี่น้องออกพรรษา ออกพรรษานี่
แต่เด้
ไก่สิได้ กินเห็ดกินข้องกับดาวเรืองพี่น้อง
แม่นละพี่น้องอันเดี๋ยวนี้ถ่าแต่หญ้าพี่น้องถ่าหญ้าเกี่ยวเขาแล้วเนาะกับถ่าให้โควิดมันซ่าหน่อยหนึ่งอะนะหนาเจ้าบุกายปีนี้หรอกเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม นั่นแหละออกพรรษานี่แหละ
แม่น
น่าสิได้
ก็ยังอีกบ่ดนเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ
อืมประมาณเดือนเดือนปลาย
ยังอีกบ่ดนดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันถ่าหญ้าเพิ่นเกี่ยวเขาแล้วถ่าหญ้าเพิ่นพร้อมหั้นนะ
อืมเพราะว่าตอนนี้ย่าเลาโทรมาบอกว่าให้ลูกไผ่ไปเกี่ยวข้าวซอยอยู่
ตาย อีแม่แจ้งมาแล้วค่าดองนะ
ข้าวบาท
ห้าแสนบาท
<laughs>
ห้าแสนบาทงัวสิบโตแล้วก็คำสิบบาท แล้วก็ งัวนะงัวเป็นงัวตายอีกได้โอ้ยจะไม่ดู งัวเป็นงัวตายอีกหาวเลยบ่เฮ้ยไปได้สิเมื่อบ้านแล้ว <laughs> ได้ยินค่าดองแล้วอยากเมื่อบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไปหาเมียใหม่ดอกกูขนาดนี้
อีดีได้เฮ้ยเฮ็ดได้ได้สิมีเงินไปถอเพิ่นแล้วบัดนี้
โอ้ ปาแล้วเนาะ บ่เอาแล้ว
หาแสนกีบแล้วอยู่
หาเมียใหม่ละ
หาแสนกีบ
อ๋อหาเส้นเกี่ยวเอาแล้วหาเส้นเกี่ยวของเฮาบ่มีเงินเนาะ
คำสิบบาท
อ๋อ
คำปลอมเฮ้ย
อ๋อ เส้นร้อยกว่าบาทนะบ่เส้นร้อยเก้าเก้าบ่
เอามาย้อมแมวบ่มาย้อมแมวให้แม่เฒ่าแม่เฒ่าหูได้
เออ ไอเดียดีว่ะเดี๋ยวสื่อคอมปอมให้ ของข้อ
แม่เฒ่าหูแล้วพี่น้องเอ้ยได้ให้ข่อยได้แหวนนะสิซื้อให้ละบ่
เออยอแหวนปลอมของปลอม
จะเอาแหวนปลอมใหม่ดาวเฮืองเด้อพี่น้องเอ้ยค่าดองแพง
ท่านเจ้า ท่านเจ้าบอกว่าอันนี้ ท่านเจ้าบอกว่าอันนี้โมโหแล้วเนี่ย
สิได้เฮ็ดอีหลีเลยพี่น้องเอ้ยถ้าบ่บ่ว่าว่าหยังดอกมีแต่ถ้าย่าเพิ่นเกี่ยวเขาแล้วเดี๋ยวนี้นะ จะบอกอีบอกบอกอีแม่เลยแต่ว่าเนาะ
บอกแล้ว
แม่นมีมีแต่ถ่ายหญ้าเกี่ยวเขาแล้วทั้งเฮานะพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย แต่ก็มีแต่สิจัดงานแบบธรรมดาเอาก่อนนี่แหละแต่ว่าเฮาน่าจะได้ถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนเฮ็ดหั้นนะเพราะว่าอันแม่เฒ่าว่าช่วงนี้โควิดหั้นนะมีแต่ว่าให้เฮาอัน แบบกินหมูกินหยังไปซื้อก่อนนะเด้แบบว่า
เอ่อ
แล้วอันโควิดแล้วเฮาจึงจัดงานใหญ่เลยเราว่าหั้นนะเราบอกหั้นนะ
อัน พี่น้องทุกคนเนาะหรือว่ายูทูบเบอร์ที่เบิ่งในคลิปนี้เนาะ ไก่ ขอเรียนเชิญไว้ตรงนี้เลยแหละกะแต่แต่ทอดเวมือเดียวไก่จะไปเรียนเชิญอีกเทื่อหนึ่งแต่ที่ไก่บอกว่าตรงนี้ก็คือแบบว่าเตรียมเงินไปผูกแขน
<laughs> อยากได้เงินผูกแขนพี่น้องเว้าหยอกเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็ลีแหล้ว
เงิน <laughs> เงินผูกแขนนะเฮาได้ก็ได้พี่น้องเอ้ยขอแต่ว่าเนาะ
อ๋อ
อยากอยากอยากเห็นหน้าหั้นนะขอแต่อยากให้
พอแต่มี อืม พอมีพายมีผายแล้วก็คำอวยพรเนาะ
แม่นเฮาสิ่งที่เฮาอยากได้ก็คือคำอวยพรเนาะ
แค่นั้นแหละ อวยพรดีๆแหละ
แม่นเฮาก็ขออันน่ะอยู่นี่เลยแล้วก็ฮอดมื้อก็ฮอดมื้อเฮาก็สิไปแจ้งล่วงหน้าจัก สองสาม มื้อเนาะ
แม่น
เมื่อบ้านแจ้งล่วงหน้าหั้นนะกะกะพังเบิ่งถ้าว่าโควิดมันเซาแหน่บางเทื่อเฮาก็สิจัดงานเลยหั้นนะเดี๋ยวเฮาสิเอาซองไปให้
คัน คันผู้ใดอั่นย้านเราบ่เชิญนั่น บ่ต้องห่วงเฮาเฮาเฮาเชิญทุกคนอยู่แล้ว
<laughs>
คนที่เรารู้จักเราเชิญเบิด
เออเชิญเลย่
แม้แต คันย้านเราคันย้านเราลืมน่ะอ่าเม้นไว้เด้อคันย้านเราลืมว่า บ่ได้เชิญน่ะ
เพิ่นมาน่ะดีแล้วเฮ้ย
อืม เมื่อกี้ไอ้บอยเพิ่นก็มาว่ามาแวะมาทักทายพี่น้องเอ้ย ทักไก่บ่อยู่มาอยู่กับน้องไผ่น้องไผ่ เปิดขายเครื่องให้ ลูกค้าข้างในเมื่อกี้
<laughs> ข่อยน่ะบ่ฮู้ได้ว่าเพิ่นมานะ
อืม
ข่อยข่อยเห็นแต่ข่อยย่างมาแต่ร้านป้าเอียนเห็นเพิ่นอยู่ผู้หักหักบ่ฮู้ว่าเพิ่นมานะ หักจักฮู้กายตอนใดนำบ่ฮู้เมื่อซ้ำ
เพิ่นก็มาถามหาไก่อยู่หาไก่บ่อยู่
อืม บ่ได้มากินข้าวนำแม่เฒ่าบ่มื้อนี้
เฮาชวน ข้อยชวนไอ้บอยชวนเขาตาแล้วเมื่อเมื่อเรือนเมื่อกินข้าวกินน้ำ บ่เป็นหยังเราอะฟ้าวอยู่เราอะ
อืม
ก็ก็เลยว่าเออเทื่อหน้าเทื่อในก็เพิ่นว่า เทื่อหน้าเทื่อในพู้นแหละเพิ่นว่า
อันมื้อนี้ก็ขายเครื่องก็ธรรมดาพี่น้องเอ้ยบ่ขายดีปานใดเนาะ
อืม
เพราะว่าอันมันก็อยากวิดแหละ ก็อย่ามันได้ส่ำใดก็เอาพี่น้องเอ้ย
เพราะมื้อนี้ก็วันอังคารเด้
อืมมันมัน
บางโรงเรียนเขาไปโรงเรียนแล้ว
แม่นแหละพังเบิ่งมื้ออื่นพี่น้อง ส่วนหลายวันค้านี่สิบ่อยากได้ขายเครื่องเขาเจ้าว่ามันเป็นแบบวันอันแบบว่า วันแข็งวันหยังหลายคนบ่อยากซื้อเครื่องพี่น้องเอ้ย
แข่ง
ส่วนหลายก็อยู่ตลาดนี่ก็ตั้งแต่ได้มาอยู่
วันจันทร์เขาสิขายดี
แต่ก็ได้ขายอยู่เนาะเฮ้ยเนาะพอได้เงินซื้อกินอยู่
จันทร์เสาร์อาทิตย์
มื้ออื่นก็น่าสิได้ขายดีอยู่พี่น้องเอ้ย ใครอยากอุดหนุนก็มาอุดหนุนได้เด้อเดี๋ยวมีของแจกของแถมนำซื้อหลายก็มีของแจกของแถม
อืม
เดี๋ยวเราแถมให้
แบบว่า
เราบ่ได้เลยเทื่อเราแถมเกิดเป็นคู่ผู้ก็มี
ทุกชิ้น ทุกชิ้นทุกอย่าง ลดราคานำ
แม่นลดให้ถึกๆเลยพี่น้องเอ้ยเครื่องน่ะเดี๋ยวลดให้เอากำไรนำบ่หลายดอก
ถ้าซื้อหลายก็สิแถมเกิบให้คู่หนึ่งพี่น้อง
แม่นซื้อหลายแถมให้เลยเกือบคู่หนึ่งพี่น้องเกือบสี่ห้าร้อยคู่สี่ห้าร้อยห้าหกร้อยหั่นแหละ
อ่า
แถมให้คู่หนึ่งเลยถ้าผู้แบบถ้าผู้ได้ซื้อแบบว่าเพิ่นเพิ่นได้ยินเฮาเว้าอยู่นี่หั้นนะก็ก็มาถามได้เนาะหั้นนะ เพราะว่าเฮาจึงรู้จักเด้
อ่า เอ่อมาจากไสเนาะมาร้านนี้จากช่องบ่าวไก่หรือว่าช่องดาวเรืองเนาะ
แม่น
รับรองว่าได้ส่วนลดพิเศษแน่นอนพี่น้อง
แม่น ซื้อฮอดอันซื้อฮอด สามพัน บาทเนาะ สามพัน บาทขึ้นเมื่อเฮาแถมเกือบคู่ห้าร้อยนะให้คู่หนึ่ง
อืม
แถมเกิบยังก็ได้ที่ว่าอยู่ในห้างนี่เขาแถมให้เลยซื้อฮอดสามพันเนาะ
อืม
ใครอยากมาอุดหนุนกะแวะมาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ เรื่องก็กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย กินกินล้ำข้าวเปียกเบาไก่นั่นแหละ
กินลำฮะ
ห่วย
อ๋อตะกะบามนี่
กินล้ำเลยเนาะบ่มีเงินซื้อพอกินเลย กินบ่หมดพี่น้องเอ้ยซื้อมากะ เรื่องกะยังมาแจ้งข่าวดีเลยนะนี่แหละพี่น้องเอ้ยรอถ่าแต่ย่าเพิ่นแล้วเกี่ยวข้าวแล้วเฮากะสิเฮ็ดเลยคันว่าฮอดมื้อนั้นเนาะโควิดมันเบาบางเฮาก็สิเฮ็ดเป็นงานใหญ่เลยถ้าว่าโควิดมันยังอันนั้นอยู่เนาะมันยังบ่ปกติหั้นนะเฮาก็จะสิแบบเฮ็ดงานน้อยธรรมดานี่แหละพี่น้องกินนั่นกินนี่ไปแล้วก็แล้วไปส่งน้องแบงไปห้องซีบ่เฮ้ย
อืม
อืม สาวพองก็สิออกเลยพี่น้องสาวพองก็ ขอให้เพิ่นโชคดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวฮอดมื้อเนาะฮอดมื้อที่เพิ่นไปแท้ๆน่ะก็สิมาล่ำลากันเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยลงเป็นคลิปสุดท้ายแท้ๆบัดนี้นะ เพราะว่า ล่ำลาเพิ่นหั้นนะพี่น้อง เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะข่าวดีเรื่องก็มีส่ำนั่นแหละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ก่อนจากกันไปเนาะเรื่องกะขออวยพรใจให้ทุกคนเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะและกะ
ฝากแม่
ปราศจากโรคภัยเนาะสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง
ฝากไลค์ฝากแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮา บ่าวไก่และสาวเฮืองพี่น้อง สำหรับกำลังใจดีๆก็ขอบใจหลายๆเด้อบางเทื่อเฮืองก็ ตอบเม่นซ่าเนาะบางเทื่อก็ตอบเม่นบ่ยาวหั้นนะเพราะว่าเฮืองก็ยากเวียกคันมีเวลานะแฮงอยากตอบยาวๆพู้นแหล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
โดย
บางเทื่อเพิ่นเขียนมายาวๆเฮาก็ตอบแต่น้อยเดียวหั้นนะเพราะว่าเฮาก็ บ่มีเวลาแน่พี่น้องเอ้ยกัดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อก็มีมีหยังก็มีหยังแบบอยากติก็ก็เม่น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 ใต้ล่างมาได้เด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นหยัง
แบบ อยากบางเทื่อก็ จักสิตอบเมนต์อัน ขายเครื่องจักสิตอบเมนต์ YouTube มีอะไรตอบเมนต์
แม่ละพี่น้องเอ้ย
ขายเครื่องออนไลน์นะพี่น้องนะ
เรื่องน่ะเวียกหลายพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาดอก เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ กราบสบายดี
บาย